ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนาะ
โอ้ย
สิบแปดนาฬิกาสามสิบ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เก้า
เฮ้ยสิบแปดสี่สิบ
เย่เขาค่ะ
ตอนนี้มีลิงน้อยสองตัวนะครับกำลังนั่งดูนั่งเล่นเกมอยู่นะครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ
อันนี้ลิงมะโกกนะครับ
อันนี้ไม่เกี่ยว
นี่ลิงน้อยนะครับ ตอนนี้ไฟดับทั้งบ้านนะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันประมาณสักบ่ายสี่โมงห้าโมงนะครับฝนตกหนัก ทั้งบ้านเลยนะครับ แล้วก็มีลมกระโชกแรงร้อยละหกสิบของพื้นที่ บรรยากาศทางตอนบนของทาง
เหมือนเก่า
บ้านศิริพัฒน์ก็มีลมแรงครับ เมื่อประมาณสัก สิบสี่นาฬิกานะครับ โอ้โห หลังบ้านนี้ เล้าสังกะสีเกือบเพลิงขึ้นนะครับ เพลิงขึ้นมาไฟดับทั้งหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ <coughs> คลิปก็ไม่ได้ลงสักทีนะครับ เพราะว่าไฟมันดับ ก็มีฝนตกโปรยปลายเป็นเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดแฟลชครับ นี่นะครับ ไฟดับทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ มีฝนรินนิดๆนะครับ ฟ้าก็มืดครึ้ม เสียงนกแจ้วๆนะครับ นกก็กลับเข้ารังของมัน ไฟดับนะครับ อากาศก็ร้อน น้ำก็ไม่มาสองสามวันแล้วนะครับ อาบน้ำก็อาบแบบประหยัดมากเลยนะครับ อาบสามขันเหมือนทหารเลยครับ อาบสามขัน ขันแรกเทราดนะครับ ขันสองถูสบู่ ขันสามอาบล้างสบู่นะครับ สามขันนะครับ ลิงน้อยสามตัวนี้ก็ไม่อาบน้ำนะครับ
เอาเอาแล้ว
น้ำไม่มีนะครับ ฟันก็ไม่ค่อยได้แปรงเท่าไหร่นะครับ
โอ้ยใส่ลาย
ฟันก็แปรงสีสามสองครั้ง
อย่า
เอ้ยอย่าเดี๋ยวอย่าเฮ็ดหยุดหยุด stop
บรรยากาศร้อนอบอ้าวมากครับ ตอนกลางวัน
จ้าเดีย
ไปนี่ไป
ร้อน
พูดสกายเลยเบิ้ง
แทบ
ไปโลด
เนื้อเปื่อยเลยนะครับ
หายายแขน หายายแขน
อยู่ในห้องนี้เนื้อเปื่อยเลยนะครับ
บ่เบิ้งละผ่านเบิ้งเนาะ
ออกมาข้างนอกยิ่งร้อนนะครับ อยู่ข้างในยิ่งร้อนไม่รู้จะทำอะไร น้ำก็ไม่ไหลผ้าก็ไม่ได้ซักนะครับ ใส่ตัวเดียวปิ้งกลับไปกลับมานะครับ
โอ้
กับหัวกับส่งในใส่นะครับ
โอ้
อีกสักหน่อยคงไฟคงจะมานะครับ ถ้าเป็นเช่นนี้ก็ โอ้นอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน ไม่ได้ไม่ได้มีพัดลมนี่แย่เลยนะครับ
นอนหวาน
ต้องมานอนนอกบ้านนอนกลางดินกินกลางทรายเลยนะครับ
นุ่นเอาอาหารบอกเอาผลไม้นะ เอาไว้เอาผลไม้นะ วันนี้ ป้าทำอะไร
วันนี้ก็มาซ่อมไดน้ำทั้งวันนะครับ
ป้าทำอะไร
ซ่อมเสร็จปุ๊บ ฝนตกปั๊บ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ ไดน้ำของเรานะครับ ซ่อมเสร็จ ไป ซ่อมประมาณตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ เสร็จก็ประมาณบ่ายสามสี่โมง นานมากนะครับ สาเหตุของมัน ไม่เดินก็คือ ลูกปืนมันไม่หมุนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้งาน มันฝืดก็เลยฉีดโซแนก ใส่ ให้มันนะครับ มันก็เลยหมุนลื่น ครับ ลื่นไหลเลยทีนี้ ซ่อมเสร็จปุ๊บ ก็เลยลองไดดูนะครับ เสียบปลั๊ก <coughs> น้ำก็ออกมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วฝนก็ตกนะครับ ฝนตกปุ๊บ ไฟก็ดับเลยนะครับ เพราะว่าลมมันพัดเอาต้นอะไรไม่รู้นะครับ พังใส่รถ เสาไฟฟ้านะครับ นี่น้ำต่อเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งาน บ่อนี้ขุดตั้งนานแล้วนะครับ
อยู่นี่เนาะเราต้องการนอนอยู่นี่ล่ะ
น้ำใช้ไม่หมดนะครับ บ่อลึก
หาไปก่อนกัน
น้ำใสนะครับ
ยัง กลับน้ำอยู่บ่
สายยางก็พ่วงไปตรงนู้นนะครับ
บ่กลับไปเลย
ไปกลับบ้านบ๊ายบาย
ไปไหนแล้วนี่
จะกลับอยู่บ่จะจะกลับเลยป้าฟิล์มไปส่ง
จะกลับไหม ฮะ
นุ่นกลับก่อนเลย
มาอยู่บ่ มา
ไอ้ป้าฟิล์มไปส่งมันก็เอาเอารถเอ้ยกลับเลยเดี๋ยวเอ้ยจะไปเอามืออื่น
แอลจะกลับบ้านนะครับ เมื่อวานนี้ก็แอลจะกลับบ้านนะครับ
มาเร็ว
กัดนิ้วตัวเองนะครับ
มันมีหม่องจอดเอ้ยล่ะย่างไปโลด
กัดนิ้วตัวเองก็ได้กลับบ้านนะครับ เมื่อวานลิงน้อย
ย่างไปโลดบ่ต้องเอาไปรถ ๆไปเกือบ
เออไปลอง
วันนี้ก็ว่าจะกัดอีกไหมครับ
ไปเกือบ
วันนี้ วันนี้จะกัดนิ้วตัวเองไหมครับ แอนน่ะ รู้ตัวนะครับ ว่ากัดนิ้วตัวเองก็ได้กลับบ้าน <laughs> กลับบ้านแล้วครับ ลิงน้อยมาเล่นทุกวัน
เบิ่ง
น่าหัว
เออ
บายบายนี่แม่
ดูดูไหนคนดูเบิ่งเนี่ย
บาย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 ก่อน กลับบ้านแล้วครับ ไหน
แล้วนี่มึงนุ่นคุ้มมันดีๆนะ
คุมฝนครับกลางฝน
เดี๋ยวเนี่ย
บายบาย ลิงน้อยจะกลับบ้านนะครับ อ่าโบกมือบายบายหน่อย
บ๊ายบาย
เออ
เอาเห็นหนา
ไม่เห็นหน้านะครับ
ไป
ไม่เปิดทางเลยนะครับ
ไป
ไป
กลัวฝนตกหามหัวนะครับ กลับไปแล้วนะครับ โอ้ยฮ้อนฮ้อนเอาเอาเด้
เย็นได้เนี่ยอาบน้ำบ่
น้ำมีอยู่บ่
น้ำใดไปแล้ว
น้ำใด
เต็มเลยแม่นบ่
ส้มบ่แม่น้ำบ่ใครอยู่
ลุงเลยบอกว่าเอาสารสมใส่
มันกินกี่ตุ่ม
บ่เอาลงในอันนี้เลยบ่
เอาลงในอ่าง
บ่ได้ลงในสางบ่
เราก็บอกว่าลงในสางนะ
เนาะ
บ่
อืม
มันสิดูดอยู่ข้างล่าง
ที่ใส่เลย
อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ